ว่าปล่อยวางบ้างเรื่องแบบไร้สาระหรือเรื่องอะไรที่มันแบบ ไม่รู้จะไป ฟังทำไมไม่รู้จะไปแบบถกเถียงทำไมไม่รู้จะไปแบบ เหมือนอธิบายทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ปล่อยวางบ้างใช้ชีวิตให้มันแบบธรรมดาบ้างอะไรอย่างเงี้ย พี่บอยก็ขึ้นโพสต์ประมาณว่า คนเรามันปล่อยวางไม่ได้หรอก เพราะสิ่งที่อดทนก็เนี่ยก็อดทนทำมามันจะให้ปล่อยวางได้ยังไงมันจะไม่คิดได้ยังไงหนูก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่คนละเรื่องกัน คนละเรื่องกันหนูไม่ได้ว่าให้ปล่อยวางเรื่องของงานหรือเรื่องสิ่งที่เราสร้างมา หนูบอกแกไปอย่างนี้แต่ว่า พรล่าเริง อ๋อกระแสลบตลอด ทีนี้แกเข้าใจผิด เหมือนแกเข้าใจว่าจะมาบอกให้ปล่อยวางเรื่องงานเรื่องอะไรทำไมแบบจริงๆมันก็มีปัญหาอยู่ในหัวอยู่แล้ว อะไรอย่างนี้นะ หนูก็เลยว่าไม่ใช่ คือหนูเห็นคนทะเลาะกัน แล้วเรื่องมันเกิดมาจากเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเรื่องแบบอะไรก็ไม่รู้หนูเห็นคนทะเลาะกันหนูก็เลยรู้สึกว่า โอ๊ยบางอย่างก็ปล่อยวางบ้าง ให้มันแบบให้มันเป็นเรื่องปกติบ้างแบบอะไรที่พอหยวนได้ก็หยวนไป แต่เรื่องงานอะไรมันก็จริงจังอยู่แล้วแหละแล้วก็ลบ เป็นคนคิดมาก แกเป็นคนคิดมากก็เลยแบบ ในภาษาของเราอะ แล้วคนก็ไปโยงว่าทะเลาะกันจากโพสต์เมื่อวานงงมากใครทะเลาะ อ๋อที่มาไปเที่ยววันนี้เหรอ เขาไปงานเกษียณ เนี่ยวันนี้เกษียณท่านผู้ใหญ่อยู่ใน สรรพากรนั่นแหละ ทะเลาะกันทำไม คิดเก่ง คิดเลขนะ คิดงานไหนเนี่ยคิดเก่งอยู่ คิดงานซอยแอนอดีนะนี่มันที่ไปไหนต่อ แต่งลำเรื่องไหนเลยได้เนี่ยแต่งหมอลำแต่งละครไหนได้เนี่ยผู้คิด ปล่อยวางเรื่องไร้สาระ ไม่ได้บอกให้ปล่อยวางทุกอย่าง จอบเนาะจอบไม่ได้จะให้ผิดกัน ที่น้องบอยลบค่ะดราม่า แกเข้าใจผิด คือตอนนี้แกทำงานหลายอย่างอะ การที่แอนโพสต์อะมันเลยจะแบบเหมือนกับว่า แอนอยากให้แกปล่อยวางอะไรหรือเปล่า เหมือนเรื่องแบบ แกก็แล้วก็คือนำคาเฟ่แล้วก็คือนำหลายอย่างนำงานวงนำอีหยังสิ มันก็หลายอย่างเนาะมันใกล้สิเปิดวงแล้วแหม เราก็เลยคิดว่าแอนโพสต์ไปนี่คือสิอยากให้เราชิลๆติจั่งซี้นะ ผมก็เลยว่ามันบ่แม่น มันมีเรื่องหลังบ้าน มันมีเรื่องทะเลาะกัน คนทะเลาะกัน หนูเลยโพสต์ แต่เราก็บ่รู้ดอก เพราะว่าหยัง เพราะว่าหนูก็บ่ได้เว้าให้เลาฟัง มันเป็นเรื่องจุกจิก เป็นเรื่องจุกจิกที่เราจัดการได้ หนูก็ไม่ได้เล่าอะไรให้แกฟัง แกก็เพิ่งมารู้เมื่อวานเหมือนกัน ก็เลยบอกว่า อ๋อ พออ๋อ เข้าใจแล้ว เออ ถ้างั้นเดี๋ยวเขาจะไปลบพะนะ คิดไปเอง คีโตไหม ไม่ค่ะ ไม่ได้คีโตแล้ว แล้วแต่วัน วันนี้ได้มาเขื่อนไหม ไม่ได้ไปค่ะ ภาพลักษณ์ของบอยเป็นคนเจ้าชู้ แม่ๆบางคนเขารักแอนห่วงแอน ก็ทุกคนไม่ได้รู้จักเขาดีเหมือนหนูอะ คอยส่องออกไก่ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จากราชภัฏกำแพงเพชรสวัสดีจ้า ทานข้าว ทุ่มหนึ่งพี่แอนแต่งหน้า มันแล้วแต่คนจะมองค่ะ แต่คือจริงๆ คนสองคนมันรู้กันอยู่ว่าใครเป็นยังไง ใช่ ติดภาพตอนแสดงเหรอ แสดงกับแม่แดง ถอดเสื้อผ้า หอมแก้มคนนั้นคนนี้ การแสดงอ่ะ เขาเป็นคนอย่างนั้น แต่พอไม่ได้แสดงเขาจะไม่ได้ยุ่งกับใครนะ บ่มักให้คนมายุ่งยากนำเจ้าของ เป็นคนขี้รำคาญคนด้วยซ้ำ อีหลี ลาวมีโลกส่วนตัวของลาวเด้ ลาวสิมีมุมของลาว ลาวสิบ่มักให้คนมายุ่งยากนำลาวเลย ทำไมเขามองว่าเสียใจเราช่าง เออ ไม่ อันนี้แหละ มันจะเป็นเหตุผลที่ว่าเหมือนกับว่าพี่บอยจะไปแสดงกับใครก็ไม่ได้กันเนี่ย
ใส่รองเท้าเหรอ
หรอ